สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับทักทายพี่ทักทายน้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สุคนพี่น้องมาเบิ่งครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ปราจีนบุรีพี่น้องโอ้ยขนาดใหญ่มองเด้ดิไอ้บ่ธรรมดาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับใหญ่มองกระทันหันเนื่องจากสถานที่นะครับอยู่ตำบลหนองกีบ่ บ่สามารถเข้าไปในสนามใดเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้จัดก็ย้ายมองนะครับไปข้างไปตัวในตัวเมืองครับ ห่างห่างซีเจพะนะพี่น้องอีลาน้อยอุ๋งอิงกับพ่อโจมาพอกันครับบรรยากาศก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องความม่วนความสนุกก็เกิดขึ้นทันทีครับลูกสาวกับพ่อโดนๆมาพอกันอืมท่านกันขนาดวาทกรรมหยอกกันพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าบอสโจครับเพิ่นสิจัดเปิดฤดูกาลใหม่นะพี่น้องเป็นจังไดก็ได้เปิดฤดูกาลใหม่ครับหลังจากที่ออกการออกงานมาอ่อนทั่วกทมเรียบร้อยแล้วครับสังเกตว่าพ่อโจสิบ่ได้ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีเด้ ลูกสาวจนได้ถามหาเมื่อคืนก่อนนี่ครับอืมพ่อโจว่าซั่นเพิ่นบ่ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีจักเทื่อเพิ่นอยู่ไสว่าซั่น เออเพิ่นได้ถามหาพ่อแล้วพี่น้องเอิ้นหาพ่อโจนะครับและก็เพิ่นสาเหตุที่บอสโจบ่ได้ขึ้นฮ้านเพิ่นก็ได้บอกในคลิป ของช่องพนนบอกว่าในภาพรวมนะครับก็ต้องมาเบิ่งความพร้อมแม่นบ่ครับมาเบิ่งความพร้อมเบิ่งเอ่อ ว่าโชว์ แสงสีเสียงต่างๆพร้อมบ่ใน สองสาม งานสี่งานที่ผ่านมา เบิ่งภาพรวมให้มันเกิดความพร้อมก่อนนะครับก็ปล่อยให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับโชว์เทิงฮ้านเทิงเวทีนะครับโดยความตาฮักตาแพง เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ก็สิได้เห็นบรรยากาศที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ปราจีนบุรีพี่น้องอำเภอกบินนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีกับมาพอกันอยู่หมองมิกนี่แหละครับอีหลาน้อยลูกสาวนะครับมาถ่ายคลิปกับพ่อครับอืมโดนๆจะได้อยู่น้ำกันเจ้าเต่าความสุขของพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะได้หัวได้ยิ้มน้ำครับอืมพ่อโจว่าสิเปิดวงอยู่ไสลูกสาวก็ถามว่าอยู่ไสว่าซั่นอยู่เทิงเวทีว่าซั่นเพิ่นกวนกันนะนะ <laughs> เอฟ ซี เป็นครับที่นั่งฟังนั่งเบิ่งอยู่ก็ยิ้มตามพี่น้องนี่ล่ะพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะเออท่านกันคักพ่อกับลูกนะครับอืมพ่อโจพ่อแต่อัน เอฟ ซี แฟนคลับมาเนาะพ่อโจเพิ่นได้ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แฟนคลับอะนะนะครับเพิ่นก็มาคุยทับลูกสาวเด้เออเห็นบ่เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นมาแล้วขอถ่ายรูปนำแม่จ้าว่าซั่น เอออีหลาน้อยก็ตักกลับตอบพ่อกลับกันทันทีเพิ่นถ่ายนำกันแล้วตั้งแต่ทางนอกแล้วจ้าว่าซั่น <laughs> เออบ่ซั่นมื้ออื่นนี่เฮามาลงรถพร้อมกันรถว่าผู้ใดสิถ่ายรูปกับไผเพิ่นว่าเออพ่อโจเลยบอกว่าเออวินาทีให้เพิ่นวินาทีนี้ให้เพิ่นว่าซั่นยอมลูกสาวตลอดครับตาฮักตาแพงกับพ่อลูกคู่บุญเนาะบ่าวดุลก็เอาขึ้นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพอได้ยิ้มพอได้หัวครับบรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นบรรยากาศอยู่ทางกบินบุรีพี่น้องครับปราจีนซึ่งเป็น เอ่อทางที่เพิ่นสิเดินทางกลับสู่อีสานเนาะหลังจากที่อ่อนทั่วกทมครับกะกลับมาโง่โง่ตาวมาทางปราจีน เอ่อมาทางบุรีรัมย์บ่บ่รู้ว่ามื้อแลงบุรีรัมย์สิเป็นจังไดพี่น้องเห็นทางผู้จัดบอกว่าสนามบ่น่าสิเข้าได้หรือจังใดก็ต้องมาถ่าติดตามทางเพจของสาวน้อยเนาะ เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับถ้าบ่ได้เห็นประกาศทางเพจสาวน้อยก็ยืนยันว่ายังมีการโชว์การแสดงอยู่นะครับแต่ถ้ามีการประกาศยกเลิกจังใดเฮาค่อยมาว่ากันแต่ว่าความม่วนความสนุกครับอยู่ปราจีนบุรีเมื่อคืนนี้โอ้บ่ธรรมดาอะหยะครับขนาดใหญ่มองใหญ่บอนได้นี่ครับขนาดใหญ่สถานที่กระทันหันครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการย้ายย้ายสถานที่บ่ได้ไปจากสถานที่จุดเดิมบ่คือจังใดนะครับย้ายจากสถานที่นึงเข้าไปอีกสถานที่นึงอยู่ในตัวเมืองว่าซั่น ข้างห้าง ซี เจ ว่าซั่นเด้นะครับพี่น้องก็จะได้เห็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะความตาฮักตาแพงครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอ่อเป็นสาวเลยเด้ครับเพิ่นมาไม่เพิ่นมาใหม่ๆนี่เป็นเด็กน้อยอยู่นะครับตาฮักตาแพงพอเป็นสาวขึ้นมาแล้วนะครับอยู่กบินบุรีนะครับเพิ่นไปเห็นเด้งดึงเพิ่นจะขึ้นเล่นเอ่อก็เจ้าบอกว่าขึ้นเล่นบ่ได้ว่าซั่นเป็นสาวแล้วว่าซั่น <laughs> ลูกสาวก็ได้เอานะครับเอาภาพบรรยากาศพ่อลูกมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel เว้าเรื่องเดียวกันพี่น้อง ฮักแพงเบิ่งแย่งกันเนาะนะครับเป็นการอัปเดตนะครับเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ทางป่าจีน ปลอดฟ้าปลอดฝนจักหน่อยอยู่นะครับฝนก็ตก พุ่นละช่วงหลังๆจากโชว์แล้วแสดงแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับที่น่าฮักตาฮักครับเบียเบาดุลก็เห็นแล้วก็เลยอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel เห็นนำครับบรรยากาศพ่อลูกโดนๆสิได้มาอยู่นำกันโดนๆสิได้โซกันได้พี่น้องเรายูทูบเบอร์ก็ได้โอกาสเฮ็ดคอนเทนต์เนาะนะครับพ่อโจก็ได้โอกาสเฮ็ดคลิปกับลูกสาวในโซเชียลของเพิ่นพี่น้องครับนี่ละเป็นบรรยากาศที่ตาฮักตาฮักเอามาฝากกันว่าแต่อยู่นำกันดอกพ่อลูกเนาะเฮาจังได้เอิ้นว่าพ่อลูกคู่บุญคำว่าพ่อลูกคู่บุญนี่คือเวลาเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังนำกันหรือจับมือกันเฮ็ดนี่พ่อกับลูกครับมีแต่ปังๆเพราะว่าบุญสัมพันธ์บารมีเพิ่นจองเพิ่นหนุนกันเนาะเออนี่ล่ะที่เฮาเห็นนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคำว่าสาวน้อยเออพอปูสงกรานต์ตั้งชื่อไว้ถ่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเออพอลูกสาวมาแล้วก็ปังปังปังครับละครกับเขาหนังก็มี เอฟ ซี แฟนคลับติดตามล้นหลามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสาวน้อยมีสิ่งที่แตกต่างจากวงอื่นๆก็คือโซเชียลนะครับที่เฮาได้เห็นเฮาได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลาความสุขบ่ได้มีแต่เทิงเวทีนะครับความสุขมีให้เบิ่งอยู่ในโลกโซเชียล เรายูทูบเบอร์เราเราเอ่อครีเอเตอร์ต่างๆก็เฮ็ดให้เฮาเห็นเฮาเบิ่งนี่ล่ะก็ได้เบิ่งเป็นความสุขเนาะพี่น้องเนาะคนฮักคนแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ติดตามจนเกิดเป็นทีมงานขอบตาดำเกิดเป็นพลังเงียบนี่ล่ะครับอืมก็เริ่มต้นจากพ่อลูกนี่ล่ะ การจัดการทายพ่อลูกการจับกิจกรรมของพ่อลูกนี่แหละครับ เอฟ ซี แฟนคลับมักที่สุดละในบรรดาคอนเทนต์ทั้งเบิดครับว่าแต่พ่อลูกอยู่นำกันเพิ่นสิจอบโดดอกว่า พอสิสิหยอกลูกจังใดนะครับเพิ่นสิมีกิจกรรมอีหยังเฮ็ดนำกัน เอฟ ซี แฟนคลับก็สิเห็นนะครับฉะนั้นบ่าวดุลก็เลยขออนุญาตครับเอามาจากช่องเซียนนวลเซียบอโจบรรยากาศนี้ครับพอลูกหยอกกันอยู่ในนะก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีช่วงเริ่มต้นครับช่วงเริ่มเริ่มช่วงตั้งเวทีแล้วๆเนาะก่อนเช็คเสียงเช็ค sound ครับอีหลาหน่อยก็มาตรงมิกนะครับเพื่อทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับกับพอดีพ่อโจอยู่หันพอดีนะครับเพิ่นก็ได้คุยกันได้ยินข่าวว่าพ่อโจครับเพิ่นสิเปิดฤดูกาลใหม่วันที่สิบเจ็ดกำลังหาสถานที่พี่น้อง เอ่อมอบหมายให้คุณครูนะครับให้ครูเพลงเรียบร้อยแล้วให้คุณครู เอ่อเตรียมสคริปต์นะครับเตรียมแดนเซอร์ใหม่โชว์ใหม่ชุดใหม่แล้วเพิ่นว่าบ่บ่คักใจว่าซั่นเปิดฤดูกาลรอบที่ผ่านมาบ่คักใจวันที่สิบเจ็ดตุลาขออีกรอบนึงแน่ว่าซั่นเปิดฤดูกาลใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้เฮาเบิ่งอีกบอสโจก็ได้เอออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิโชว์แบบใดลูกสาวสิโชว์แบบใดโชว์พี่ออฟสิมาแบบใดโชว์พี่ออมแอมสิมาแบบใดเฮาก็ติดตามเบิ่งพี่น้องครับแต่เร็วๆนี้ครับสิมีการเปิดฤดูกาลเปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเพิ่นว่าบัตรออนไลน์มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเฮาก็เข้าไปสนับสนุนคือเก่าแล้วเนาะในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายเป็น ดี เอ็น เอ นะครับเป็นแบรนด์หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เกิดขึ้นนะครับก็มีศิลปินหลายๆคนปีนี้พี่วัดศิวดลพอการใช้ไปนำทีม ก็มีนางเอกมาใหม่สุนำหวานสุปริยาเนาะแล้วก็พระเอกวัดศิวดลเป็นผู้นำทีมงาน น้องนางเอกปอมแปมนะครับก็มีอีกหลายๆคนพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่อนทั่วมาแล้วก็สิเปิดฤดูกาลใหม่พะนะหลังจากนี้ก็สิเข้า ไปโดมก้อนว่าซั่นเข้าไปโดมแล้วก็สิเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดฤดูกาลรอบสองพะนะเพิ่นว่าโอ้สิเอาคักตัวนี้บอสโจก็ได้ได้เห็นข้อผิดพลาดแล้วนี่ล่ะคือผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮาจังมาติดตามครับพี่น้องครับเปิดฤดูกาลมื้อใดเป็นยังไงเอากันสนับสนุนคือเก่านั่นละนะครับเอาคลิปนี้ไว้สิไหมครับเอาความน่ารักพ่อลูกมาฝากที่ฝากตอนน้องสมัยก่อนคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ